ผมสวัสดีนะฮะท่านผู้ฟังนะครับที่ฟังอยู่ที่ Mellow POP นะครับรวมถึงนะฮะทาง Facebook Fanpage ของ Mellow POP ด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับศิลปินหน้าใหม่นะครับผมที่ตอนนี้กำลังมาแรงแล้วก็มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองแล้วนะครับกับน้องแท
โอ้ สวัสดีครับผมขอบคุณมากเลยนะครับพี่
ม น้องดูตกใจผมมากเลยก็เปลี่ยน mood ทันทีไงนะครับผมชนกันหน่อยชนกันหน่อย
ก็ ให้ตื่นนิดนึงนะพี่ขอบคุณครับ
นี่นะฮะดื่มน้ำเก๊กฮวยกระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับผมก่อนหน้านี้ผมดื่มแลคตาซอยไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เห็นมีสปอตแลคตาซอยไง อ่ะตอนนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างเนี่ยเช้านี้
ก็ <coughs> ต้องตื่นนิดนึงพี่แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับตอนแรกแบบจะน็อกเอา
พี่อยากรู้เหมือนกันนะว่าการตอนนี้มันคือซิงเกิลแรกของเราเลยใช่ไหม
ครับผมตอนนี้เป็นซิงเกิล
การตื่นเช้าเพื่อมาโปรโมทเพลงเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกยังไง <laughs> คำถามไม่ต้องดูสคริปต์อยากรู้ไงเมื่อก่อนพี่ก็เคยมีเพลง
ครับ
แล้วพี่ก็แบบว่าพี่ตื่นเต้นมากเลยตอนเช้าอ่ะกลัวแบบว่าพูดไม่ถูกกลัวแบบเฮ้ยเขาจะเข้าใจเพลงเราไหมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะ present อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ จริงๆผมตื่นเต้นมากเลยนะพี่แบบผมไม่เคยมานั่งพูดแบบ
เหรอ
interview อะไรแบบนี้แบบมันตื่นเต้นมากที่ แล้วด้วยความที่มันเช้าด้วยผมก็กลัวผมจะพูดอะไรออกไปแบบไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
แต่เรา cool มากเลยนะเราเป็นการตื่นเต้นที่ cool มากเลยนะ
อ๋อ ครับ
พี่ตื่นเต้นตอนแรกพี่ลิ้นพันเสียงพับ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 เลย
อ๋อ
อ่ะมาพูดถึงซิงเกิลที่เป็นซิงเกิลเดบิวต์กันหน่อยกับ
ครับ ครับผม
เพลง Chance ถ้าบังเอิญได้เจอ
ครับ
เพลงนี้นี่บอกเรื่องราวอะไรบ้างอ่ะ
อืม จริงๆมันบอกเรื่องราวเกี่ยวกับ คนที่สำคัญในชีวิตเราหรือว่าคนที่เราอาจจะเป็น
อืม
partner หรือคนที่เรารักอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่เราไม่ได้มีเขาอยู่แล้วตอนนี้
อืม
เหมือนเราทำเขาหลุดมือไปหรือเราเสียเขาไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนถ้าเกิดเราบังเอิญได้เจอเขาเนี่ยเราอยากพูดคำคำหนึ่งคำเนี้ยพูดได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
นี่อย่าบอกนะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องราวของเรา
ของเพื่อน ของเพื่อนผม
โอ้โหรีบแก้ตัวเลยออกของเพื่อน
ใช่ ใช่คือตอนนั้นเหมือนนั่งนั่งกับกลุ่มเพื่อนเงี้ยครับแล้วก็ เขาก็นั่งคุยกันเหมือนตามภาษาเพื่อนแล้วเขาก็เลยเล่าเรื่องราวให้ผมฟังแล้วผมก็ได้ inspire จากตรงนั้นมาก็เลยมาเขียนเพลง
ครับ อืม อืม อืม
ใช่ครับใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าน้อง TAMP เนี่ยแต่งเพลงให้กับศิลปินหลายท่านเลย
ครับผมก็
โอ้มีใครบ้างที่เราแบบคุ้นๆหน้ากัน
จริงๆได้รับโอกาสให้ไปเขียนเพลงให้วง Atlas เนาะเพลง Boyfriend ครับผมแล้วก็ มีวงญี่ปุ่นชื่อ Psychic Fever ครับที่เขามาทำที่ไทย
อินเตอร์มากแต่พี่ฟังแบบสำเนียงของเราคือเพลงเราที่เพลงแชนเนี่ย
ครับผม ครับ
เพลงเนี่ยเป็นเพลง กึ่งกึ่งสากลด้วยเนาะเพราะว่าแบบครึ่งหนึ่งแทบจะครึ่งหนึ่งเลยเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ครึ่งหนึ่งเป็นภาษาไทยแล้วในเพลงเนี่ยมี
ครับผม
mood หลายเพลงมากแล้วผู้ฟังไปฟังกันนะเพราะว่า เออน่าสนใจมากคือปกติทุกครั้งที่ใครจะมาหากันเนี่ยเราก็จะเปิดเพลงฟังใช่ปะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงเลยที่แบบเราฟังแล้วเราต้องฟังย้ำๆย้ำๆกับทีมงานตลอดเลยว่าเฮ้ยทำไมเพลงมันลึกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพลงมันลึกใช่ไหม
เออพูดถึงเพลงเพลงนี้
ครับผม
เนื้อหาแบบนี้แล้วสไตล์เพลงแบบนี้ตอนที่เราฟังเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามาถึงปุ๊บมันเหมือนแรปเสียงต่ำเท่ๆ
ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหมสักพักหนึ่งเป็น
ใช่ใช่
R&B
ครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งเป็นเพลง T-pop ที่แบบเอ่อแบบฟังง่ายฟังสบายยังพูดกับทีมงานอยู่เลยว่าเฮ้ยเพลงนี้เนี่ยเผลอๆนะถ้าเกิดว่าทำคอนเทนต์
ใช ครับ
TikTok นะ
อ่า
ได้3คลิปเลยนะ
โอ้จริง
เอ้าก็เออ
<laughs> ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เอ้าปกติเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบในคนใน TikTok อะสาวๆ TikTok ก็จะแบบชอบ
อ่า
lip sync มาแล้วใช่ป่ะเอออันนั้นได้หนึ่งคลิปอะนะไอ้สอง R&B ก็แบบว่าเต้นๆใช่ไหมเออแล้วก็แบบว่าเพลงช่วงทำนองป๊อปเนี่ยก็เอาไปบอกรักเอาไปบอกไม่ได้บอกรักในเนื้อหามันเป็นคือการอยากกลับไปใช่ไหมเสียใจแล้วอยากกลับไป
อ่า ครับผม อ่า เสียใจใช่ ฝากทุกคนไปเล่น TikTok กันด้วยครับยังไง
อืมเล่นด้วยนะเล่นด้วยนะเล่นได้ 3คลิปเลยเราก็ต้องเริ่มทำเองก่อนดิ
<laughs> ครับผม ใช่ใช่จริงๆก็มี TikTok อยู่นะครับตอนนี้
เราเต้นเป็นไหมเราเต้นเป็นไหม
โอ้โหจริงๆเรื่องเต้นเนี่ยที่เห็นใน MV เนี่ยคือผมมาเต้นครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่า
เออ เหรอ
แบบในกล้องอะไรเงี้ยผมเหมือน แบบมันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยแบบไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของผมแล้วผมก็ได้ก้าวออกไปลองเต้น
เฮ้ยแต่เรามั่นใจมากเลยนะดูท่วงท่าการ
ใช่ใช่
acting นี่ต่างจากคนนี้เลยนะเออความมั่นใจตอนนั้นกับตอนนี้แบบว่าแบบนี้ดูแบบว่าเหมือนแบบถ่อมตัวเราอะจริงๆแล้วแบบฮิปฮอปใส่พี่ได้เลยนะ
<laughs> ครับครับ โอ้ จริงเหรอพี่
เออเพราะว่าพี่ฮิปปี้ฮิปปี้
อ๋อพี่ โอเค
ฮิปปี้ฮิปฮอปไง
ครับผม
เออเราเล่นเราเล่นอ่ะ
ได้ครับ
ก่อนจะมาเพลงนี้ขอย้อนไปหน่อยได้ไหม
ครับ
เมื่อก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยเราทำ cover มาเยอะมากเลย
ใช่ครับ
เออมี cover เพลงสากล
ใช่ครับ
cover หลายๆเพลงเลย จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบเริ่มอยากร้องเพลงอยาก cover มันคืออะไรอ่ะ
คือจริงๆอะผมเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วคือผมชอบฟังเพลงมาแบบ
อืม
ทุกแนวเลยครับแต่ว่าแนวที่ผมชอบจริงๆก็คือเป็นพวก
อืม
R&B ตั้งแต่ในเด็กแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วคณะที่ผมได้เริ่มทำเพลงที่เริ่ม cover อะไรเงี้ยมัน
ครับ
เป็นช่วงตอนโควิดที่เขากำลังระบาดหนักๆเลยแล้วผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศพอดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า เออเออ
เหมือนได้กักตัวต้องกักตัวที่บ้าน2 อาทิตย์เนาะแล้วระหว่าง2อาทิตย์นั้นนะเหมือนผมอะ
เออ
อยากทำอะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำก็เลยได้ลองทำเพลงมาครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ผมได้ออกมาทำแบบประมาณนี้ครับ
อืมอืม อืม เนี่ย ท่านผู้ฟังรู้ไหมว่าโควิดมีข้อดียังไง นี่สัมภาษณ์ศิลปินมาส่วนใหญ่นะศิลปินหน้าใหม่เกิดจากช่วงโควิดหมดเลยนะ
โอ้จริงเหรอพี่
มันเว่นเวิร์กอะ
เอามันอยู่คนเดียว
ไม่มีอะไรทำอะเออมันไม่มีอะไรทำ
ครับ
แล้วจากเป็นคนที่ cover เพลงคนนู้นคนนี้เนี่ย
ครับ
มามีเพลงของตัวเองอะ
ครับ
ความรู้สึกแรกตอนที่เราจะเริ่มโปรเจกต์อะ เรารู้สึกยังไง
ดีใจมากพี่รู้สึกแบบ
อืม
เออ เหมือนเราได้มีใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในเพลงที่เราอยากจะให้คนอื่นได้ฟังกันอย่างเงี้ยครับรู้สึก
อืม อืม
มันรู้สึกแบบดีมากแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ
อืม
enjoy กับเพลงที่ได้ปล่อยไปครับ
พี่ชื่นชมมากนะยิ่งเราบอกว่าเราแต่งเพลงเองอะ
ครับ
เรารู้สึกว่าคำว่าศิลปินอะ มันควรมีบทเพลงที่มันออกมาจากตัวเอง
ใช่ใช่
มีลายเส้นเป็นของตัวเองแล้วก็ความเป็นตัวเองสูงเพราะว่าเราได้แต่งเองเราหมายถึงว่าเราได้เอาเรื่องราวรอบตัวเราเอามาใส่ในความเป็นตัวเองเข้าไป
อ่ะ
เพราะงั้นเนี่ยยินดีด้วยครับผมขอจับมื้อหน่อยว่าแบบโหยินดีกับการเป็นศิลปิน
โอ ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เออ นะอ้าวว่าถึงเรื่องเพลงนี้ดีกว่าเพลง Chance ถ้าบังเอิญได้เจอเอ้ยอันนี้คิดชื่อเองปะ
ครับ ครับ ใช่ครับผม
ชื่อเองด้วยนะ
ใช่ครับ
เพลงนี้กลิ่น R&B ชัด
ครับผม
ความเป็น T-pop ชัด แรปแบบตะวันตกเรียกอย่างนั้นได้ไหม
ได้ครับได้
เออแรปแบบตะวันตกชัด3สไตล์ทำไมถึงเลือกที่จะ ไม่ทำ3เพลงไปเลยนี่คุยกับทีมงานว่า
อื
วิ
ม
3สไตล์นี่มันสามารถแบ่งออกเป็น3เพลงได้เลยนะทำไมถึงเอาทุกอย่างเราเริ่มต้นมาด้วยไม่กี่นาทีอะ
ครับ ฮะ
เราได้ฟัง3 beat 3สไตล์
ครับ
เลยทำไมถึงเลือกใช้ไอเดียนั้นนะฮะ
จริงๆแล้ว ที่ผมทำแบบนี้เนาะที่เขาเรียกเพราะว่าผมรู้สึกว่าเหมือนตอนแรกที่เป็น
อืม
intro ของเพลงอะครับที่เป็นช่วงแรกของเพลงอะมันเป็นเหมือนการที่ได้
อืม
introduce ตัวผมให้คนรู้ว่าผมสามารถแบบ
อืม
ไม่เราไม่ได้ร้องแค่ R&B อย่างเดียวนะเราอาจจะมี low tone rap ด้วย
อ๋อ
rap melodic อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
โลโทอืม
แต่แนวหลักๆก็เป็น R&B แต่ว่ามันทำให้คนรู้ว่าเราก็ไม่ได้ร้องแค่ R&B อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมความรู้สึกของคนฟัง
ครับ
ที่แบบความรู้เรื่องดนตรีน้อยมากแบบพี่นะพี่รู้สึกว่ามาเปิดมาเท่
ครับครับผม ครับ
เฮ้ยเท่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 เฮ้ยเก่งว่ะเก่งว่ะเก่งว่ะเฮ้ยเพราะมากเลยนะเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่มัน
<laughs> ครับ
ในช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาทีอะสั้นๆของหนึ่งเพลงอะมันทำให้เรารู้สึกแบบ
ครับ
เอ้ยเรารู้สึกว้าวกับตัวศิลปินมากเลยจนทำให้ต้องฟังรอบสองเพื่ออะไรวะเอ้ยฟังเนื้อหา
อืม ว่าพูดอะไรบ้างใช่ไหม
โอ้เออว่าตัวเรามันทำให้แบบเราลืมแล้วก็ฟังความเท่ของเรามาตลอดเลยเจ๋งมากๆนอกจากแนวเพลงที่สร้างอะ
<laughs> ครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่
แรงบันดาลใจที่เล่าไปก็คือมาจากเพื่อน
ครับผม
โอ้ ดีดีดีเพลงนี้ มีการ support จาก พี่นีโน่ด้วย
ใช่ครับขอบคุณพี่นิโน่อีกครั้งนะครับที่ทำให้
อืม เออพี่นีโน่เนี่ยถือว่าเป็น ที่รู้จักมากๆในกลุ่มวัยรุ่นนะเออกับคำว่านีโน่กด
ครับ
beat ให้หน่อยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ครับใช่
เป็นไงบ้าง <laughs> มีคนขำเออเป็นไงบ้างทำงานกับพี่นีโน่
อืม ผมรู้สึกว่าทุกครั้งเวลาผมได้ทำเพลงกับพี่นิโน่แบบหรือว่าได้ปรึกษาพี่เขาผมรู้สึกว่า
อืม อืม
เขา inspire ผมอะไรหลายๆแบบหลายๆแบบมากเพราะว่า
อืม
เขาเก่งเก่งมากๆครับแบบ เหมือนมี เหมือนแบบเขาได้มี sense ทางดนตรีที่สูงมากๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เลย
อืม
ก็ยินดีมากแล้วก็ respect เขามากๆที่เขาได้ให้โอกาสให้ผมมาทำแบบทำเพลงใน beat เอ้ย ทำเพลงให้ผมอะไรเงี้ยครับผมใน beat นี้อะไรเงี้ยครับใช่
อืมคือเราเอาเนื้อไปเอาทำนองระดับหนึ่งไปให้เขาใช่ปะ
ใช่ครับเหมือน ตอนแรกเราก็เหมือนเราเขียนเนื้อร้องแล้วก็
อืม
เราก็แต่งเมโลดี้ไปก่อนไปให้พี่เขาฟังเนี่ยครับใช่ใช่
อืม แล้วแกคอมเมนต์ว่าไงแกลองฟังครั้งแรกแกรู้สึกคอมเมนต์ว่าไงไหม
โห <laughs> ตอนแรกแกก็เหมือน ตอนแรกเหมือนกับเวลาพี่โน้ตฟังเขาจะฟังแบบเงียบๆก่อนผมก็เลยไม่รู้ reaction ว่าเขาจะเป็นยังไงใช่แล้วก็ สุดท้ายพี่ก็เลือกเพลงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังไง <laughs> แต่ว่าเขาก็น่าจะชอบแหละ
เขาชอบแหละ เขาชอบแหละเขาเลยจัดให้แล้วก็ทำออกมาได้กลมกล่อมขนาดนี้
<laughs> ครับผม ครับผม
เพลงนี้คือสุดยอดละ MV ล่ะนี่เราได้เห็นกันอยู่ตรงนี้เลยกับ MV นี่แฟนๆได้เห็นด้วยได้นะเห็นไหม
ครับ ครับ ครับผม
นี่เขาเห็นอันนี้คือที่เขาเห็น นะ MV นี่ลักษณะการเรื่องราวการบอกเล่าของเรื่องราวของ MV มันเป็นยังไงอ่ะ
มันถึงเรื่องราวที่อยากจะ
เรื่องราวของ MV เลยคือเริ่มต้นมานี่พี่ดูจนพี่จำได้ว่าเข้ามาถึงเมื่อเหมือนเรา
ใช่ไหม
อยู่ในห้องแคบๆแล้วเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ใช่
แล้วเนี่ยเรื่องเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าคอนเซ็ปต์มันคืออะไร
อ๋อจริงๆ ไอเดียหรือว่า storyline ที่อยากจะเล่าใน
อืม
MV อ่ะ
อืม
เหมือนพี่คำขวัญพี่จีนนะครับเป็น
อืม
director ที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว
ครับ โอ้อืม
ใช่ครับแบบผมก็ได้เขาก็ให้โอกาสให้ผมได้มากำกับอะไรเงี้ยครับก็
อืม
คือตอนแรกเลยคือเหมือนเราอยู่ในห้องที่มันมีความทรงจำ
อื
เดิมๆห้องเล็กๆที่มันมีความทรงจำที่อยู่ในห้วงเวลาหนึ่งเนี่ยครับ
ม อ่า
เหมือนตอนที่เปิดเข้าไปในห้องเนี่ยตอนแรกที่เปิดฉากเข้ามามันเหมือนเราก้าวไปใน
อืม
inner thought ที่อยู่ข้างในลึกๆของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนอยู่วนลูปอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยครับประมาณนี้
อ๋อไอการเคลื่อนที่แบบแปลกๆเนี่ยมันเหมือนการที่เราเหมือนลูปเวลาปะ
มันเหมือนเป็นแบบ เหมือนข้างในของเราที่เป็นความคิดแบบข้างในของเราเนี่ยครับใช่
อืม อ๋อ เออดีดีดีมันอากาศมันจะเหมือนไฟกระพริบกระพริบโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา
ใช่ ใช่ครับ
และสุดท้ายเนี่ยตอนช่วงท้ายๆของ MV เนี่ยก็เหมือนจะมีการย้อนกลับไปใช่ไหม
ครับผม
เพื่อจะกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่าง
ใช่
นี่เห็นไหมผมเก่งเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง
ใช่โหพี่สุดยอดมาก
เออดูรู้เรื่องอ่ะเป็นไงเพราะว่า
<laughs> ครับ
MV เนี่ยอาร์ตมากแล้วก็แบบมีการใส่CG ด้วย เออชอบตอนฉากที่มันคือเครื่องอะไรนะไอ้ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะที่มันลอยขึ้นมามันล้มลงมา
ก็ metronome ใช่ไหมพี่
metronome อ่ะมันคือ metronome ใช่ไหมมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ใช่ อ้าว <laughs> ไว้จับจังหวะเวลาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยพี่จับ tempo อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ครับพี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ไม่เห็นไหมบอกแล้วความรู้เรื่องดนตรีน้อยเออ
อ่า โอเค
เออแต่เท่มากเลยอะทำยังไงอะให้มันลอยขึ้นแล้วมันลงมาอย่างนี้ได้
โอ้โห
เท่มาก
อันนี้ผมต้องให้ เครดิตพี่ๆคนที่เขาทำแบบ
เออเท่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 ไปดูกันได้นะครับ
ครับผม
ดูกันได้ที่ไหนบอกเลย
โอ้ MV นะครับสามารถเข้าไปดูใน YouTube Channel ของ New Wave Entertainment ได้เลยครับผมพิมพ์แค่
อืม
New Wave Entertainment ก็ขึ้นแน่นอนครับ
ใช่แล้วก็เพลงของเราเนี่ยคือสามารถฟังได้ทุกช่องทางแล้ว
ทุกช่องทางทุก streaming เลยครับ
search ว่าอะไร
Chances ครับถ้าบังเอิญได้เจอหรือว่า search ชื่อผมก็ได้ครับ TAMP ก็จะเป็นรูปหน้าผมอยู่ใน Spotify ใช่ครับ
อืม ดีมากเลยก็ขอให้เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จ
ครับผม โอ้
พอประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมทำเพลงอื่นๆออกไปอีกนะ
ได้เลยครับ
มี plan ไหมมี plan ไหม
โอ้เร็วๆนี้มีแน่นอนครับน่า ผมบอกเลยว่าผมก็ตัวผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยว่าจะได้ปล่อยให้ทุกคนได้ฟังกันมีแน่นอนเร็วๆนี้ครับผม
แนวล่ะ แนวล่ะ
ผมพี่อันนี้พี่ spoil spoil
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อ๋อ
แนวเพลงเนี่ยจะมาในรูปแบบเดิมอีกไหม หลากหลายทางแนวดนตรีหรือว่า จะมาแบบ mood ไหน
เป็น mood ที่ค่อนข้างจะมีความ เซ็กซี่ละกันพูดประมาณแค่นี้ครับผม
แหวนนึกภาพออกนะถ้าเกิดว่าแบบว่า
ใช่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 
เรากับบทเพลงเซ็กซี่เซ็กซี่นี่น่าสนใจมากทำ
โอ้โห จะได้ใช่ไหมพี่พอได้อยู่นะ
ได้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 ปล่อยพรุ่งนี้เลยได้ปะ
<laughs> พรุ่งนี้เหรอพี่
เหรอเร็วไปใช่ไหมโปรโมทเพลงนี้ก่อน
อ้าว
อ่ะกับเพลง
ถ้าบังเอิญได้เจอ
ถ้าพูดแบบพูดตรงๆพูดแบบที่เราออกก็คือ Chances
Chances ใช่ครับ
Chances นะครับผมหรือว่าภาษาไทยก็คือถ้าบังเอิญได้เจอนะครับฝากเพลงนี้ด้วยนะครับกับ
ครับผม บังเอิญได้เจอ ครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ
น้อง TAMP พงษ์ประวิทย์นะครับผม
ครับ
ศิลปินหน้าใหม่ของเราที่คงจะไปครองใจท่านผู้ฟังทุกคนและแน่นอนที่ Mellow POP ของเราก็คงชื่นชอบอย่าลืมขอเพลงนี้เข้ามาเยอะๆอ่ะเราเป็นคนพูดเองดีกว่าเพราะว่าเผื่อแบบว่าพูดเองแล้วเขาจะขอเข้ามาเยอะๆ
ครับ อ๋อก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ สามารถก็ request เพลงผมมาเยอะๆกับ
ได้มาเลยมาเลย
พี่ๆเขาเนาะแล้วก็ ฝากเข้าไปติดตามผมได้นะครับทางช่องทางหลายๆช่องทางเลยในตอนนี้ IG ก็ ฝากติดตาม IG ส่วนตัวผมด้วยเนาะ
ได้เลยฝากเลยพูดเลยพูดเลย
ได้ได้ได้
ได้เลยได้เลย
ครับผม Tampy ครับ tampyy_ นะครับผมสามารถเข้าไปติดตาม IG ครับแล้วก็
เนี่ยจี
YouTube Channel ก็จะมีคอนเทนต์เข้ามาเรื่อยๆเกี่ยวกับตัวผมเองด้วยในช่อง New Wave Entertainment นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า IG ครับผม
ก็มีถือว่าเป็นศิลปินชายคนแรกเลยด้วย
ครับผม
เพราะงั้นติดตามกันได้นะครับวันนี้โหขอบคุณด้วยนะแทมอุตส่าห์มา
ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
เอามีเห็นว่าเมื่อกี้คุยกันว่ามีผลงานนอกจาก เพลงแล้วเนี่ยเรามีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมในอนาคต
ครับ อืมจริงๆก็อาจจะมีงานแสดงอะไรอย่างงี้ผมพูดว่างานแสดงแล้วกัน
งานแสดงด้วยนะ นี่เราจะเอาทุกอย่างไม่ได้นะ
<laughs>
นี่กะว่าแบบว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วแบบว่าพวกพี่ตกงานกันหมดไม่ได้นะเนี่ย
โอ้โหพี่ก็พูดเกินไปครับ
โอ้ เดี๋ยวจะมีงานแสดงด้วยในอนาคตรวมถึงผลงานเพลงเนี่ยก็ยังจะปล่อยเพลงที่2ต่อไป
ครับครับ ใช่ครับใช่
แต่ตอนนี้นะครับ Chances ใช่ไหมพี่เอาถูกออกเสียงถูกไหม
ใช่ ถูกแล้วครับพี่ถูกแล้ว
พี่แบบพี่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ
<laughs> Chances
นะครับผมฝากเพลงนี้ด้วยนะ
ครับ
Chances ถ้าบังเอิญได้เจอนะครับผลงานของน้อง TAMP นะครับผมไปฟังกันได้นะทาง YouTube และที่สำคัญครับอย่าลืมขอมาที่ Mellow POP ครับวันนี้ขอบคุณน้องแทมมากๆนะ
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับผมก่อนจากไปครับแล้วก็ไปฟังสดๆกันเนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าขอน้องไว้แล้วก่อนเข้ารายการว่าอยากให้น้องร้อง
ครับ โอ้โห ท่อนสักท่อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สดๆสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งท่อนไหนก็ได้เอาแบบร้องปุ๊บเนี่ยแฟนๆตกหลุมรักเลย
โอ้เช้าอยู่ด้วยนะพี่ตอนนี้
เอาแบบมองกล้องนี้เลยได้ไหมกล้องแคบเดี๋ยวให้แบบว่าทีมงานแคบไป แคบ
เขินสัตว์
ไป ขอเสียงตบมือให้น้องแทมครับผม
โอ้ โอเคครับ
ขอบคุณนะฮะ
เอาเลยไหมพี่ สาม ถ้าบังเอิญได้เจอ อยากจะพูดให้คำว่ารักเนี่ยได้ไหมเธอ ทุกๆวันยังคอยคิดถึงแต่เรื่องของเธอที่ฉันได้ทำพลาดไป รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้มากมาย
เย้
วันนี้ครับ
นี่เป็นไงอะ
ครับ
หาฟังที่อื่นไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากฟังแบบเต็มๆนะครับผมเข้าไปฟังได้เลยนะทางที่
<laughs>
MV ตรงนี้น้องปล่อยมากเท่มากๆด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์กันไปเยอะๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะแทมนะ
ครับ
มีความสุขมากๆสุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ปีใหม่เลยพี่ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่
ไม่มีอะไรพูด มาเราลาแฟนๆไปด้วยกันนะครับผมเราพูดชื่อเพลงแล้วเราก็ลาเลยนะสวยๆคมๆ
ครับ ได้ครับ
ฝากเพลงนี้ด้วยกับเพลง
Chances ครับถ้าบังเอิญได้เจอครับผม
เพลงมา